แคนดี้ หนูไปเอานั้นมาจากไหน
น้องสะใภ้พี่เป็นคนให้หลานไว้เองแหละ
พี่ฝ้าย แคนดี้เป็นเด็กผู้หญิงนะ พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไงอะ
โอ้ยแกจะอะไรนักหนา วันหนึ่งเนี่ยแคนดี้มันก็ต้องรู้จักแล้วมันก็ต้องได้ใช้อยู่ดีนั่นแหละ
พี่ก็ช่วยสอนสิ่งที่มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ แคนดี้อายุเท่าไหร่เองอะพี่ทำแบบนี้หมายความว่าไงอะพี่ฝ้าย
พี่ฝ้ายคะ พี่ผัวมาอยู่บ้านฉันแค่ชั่วคราว แต่กลับสอนลูกฉันไปในทางที่ผิด
เฮ้ย เดี๋ยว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 แคนดี้ นี่ลูกเป็นเด็กผู้หญิงนะ รู้จักอายบ้างไหมเนี่ย
ก็ป้าบอกหนูว่าผู้ชายกับผู้หญิงส่วนล่างไม่เหมือนกัน จริงไหมคะ
พี่ นี่พี่สอนให้ลูกผมเป็นคนหยาบคายเหรอ ลูกผมอายุแค่เนี้ยกลับมีความคิดที่ไม่ดีเต็มหัวไปหมดเลยอะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ แกนี่เป็นพวกหัวโบราณและก็ล้าสมัยมาก
พี่ฝ้าย แคนดี้ ต่อไปอย่าไปฟังที่ป้าฝ้ายพูดอีกนะ
เขาทำให้ลูกสาวของฉันโตเกินวัย
ดูสิ่งที่พวกคุณทำสิ หน้าลูกชายผมเป็นแผลแล้วเนี่ย
ก็สมควรอยู่แล้วแหละค่ะ แบบเนี้ยยังน้อยไปด้วยซ้ำ
แคนดี้ รีบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษนะครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ
แคนดี้ สิ่งที่หนูทำอ่ะมันไม่ถูกต้องนะลูก คิดจะตีเขาทั้งทีไปตีแค่หน้าเขาทำไม เราต้องตีในร่างกายที่คนมองไม่เห็นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวถ้ากลับบ้านไปเนี่ยป้าจะสอนลูกเรียนมวยไทยโยโอ้ยโย
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ คุณสอนลูกมายังไงเนี่ย ไร้การศึกษา
พวกเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
พี่ฝ้ายแคนดี้ รีบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลย เร็ว
แคนดี้
กลับบ้านลูก
พี่ฝ้ายแคนดี้ ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ
พวกคุณเป็นพ่อแม่กันยังไงเนี่ยฮะ ลูกถึงได้ออกมาก้าวร้าวแบบเนี้ย
และยังทำให้ลูกของฉันก้าวร้าวไร้เหตุผล
นี่หนู หนูอยากเป็นดาราเด็กไหม แค่หนูเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ไปถ่ายรูปกับพี่อะหนูได้เป็นดาราเลยนะ เอาไหม
ไอ้โรคจิต แม่คะ พ่อคะ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับพี่ เห็นน้องน่ารักดีผมเลยอยากชวนเป็นดาราเฉยๆครับ
เขาโกหกนะคะ แม่คะ เมื่อกี้เขาจับมือหนูด้วยอะ
ไปดีกว่า
มึงจะไปไหน ไปสถานีตำรวจกับกูเดี๋ยวนี้เลย
อย่าพี่อย่า ปล่อยมาไปครับพี่
แคนดี้ โชคดีนะ ที่หนูรู้ตัวทันอ่ะ ไม่โดนแผนล่อลวงของผู้ชายคนนั้นอ่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะป้าฝ้ายสอนหนูเองค่ะ ป้าฝ้ายสอนหนูว่าร่างกายของผู้หญิงห้ามไม่ใครมาแตะเนื้อต้องตัวตามใจชอบ เพื่อป้องกันจากคนร้าย
แคนดี้ ทำอะไรอยู่ลูก
ห้องพ่อกับแม่เนี่ยมีลูกโป่งเต็มไปหมดเลยค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลูกโป่งนะลูก เขาเรียกว่าถุงยาง
คืออะไรเหรอคะ
ถุงยางก็คือเวลาที่พ่อกับแม่ของแคนดี้เนี่ยเขาไม่ได้อยากมีน้องชายหรือว่าน้องสาว เขาก็จะใช้อันนี้แหละลูก นี่ป้าจะบอกให้รู้ไว้นะ ร่างกายของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็ร่างกายของผู้หญิงเราเนี่ยห้ามให้ใครมาสัมผัสง่ายๆ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เยี่ยมมาก
แล้วป้าฝ้ายก็ยังบอกหนูอีกนะคะว่า ถ้าผู้หญิงโดนรังแกต้องรู้จักตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเอง นี่นายมาเหยียบเท้าฉันทำไม ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลย
แล้วใครบอกให้เธอมาขวางทางฉันเหรอ สมน้ำหน้า แบ
พี่ฝ้ายครับ ผมขอโทษนะครับ ที่เข้าใจผิดอ่ะ ต้องขอบคุณพี่จริงๆนะครับ ที่ทำให้แคนดี้ไม่ถูกรังแกอะ
ไม่เป็นไรเลย นี่ พี่จะบอกอะไรให้ แกรู้ไหมว่าทำไมเด็กสมัยเนี้ยถึงได้ถูกรังแก ก็เพราะว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยชอบสอนลูกว่าต้องรู้จักอดทน รู้จักยอมคน ถึงจะเป็นคนดีมีเหตุมีผล นี่ แต่ลืมสอนไปว่าต้องรู้จักมีไหวพริบ ต้องรู้จักเด็ดขาด เพื่อที่เขาจะได้เป็นเกราะป้องกันตัวไม่ให้ใครมาทำร้ายได้ง่าย ๆ เข้าใจไหมล่ะ
ต่อไปนี้เราจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ให้ใครมารังแกง่ายๆขอบคุณนะคะ
เยี่ยมมากหลานรักค่ะ
ที่รัก เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ โอ๊ยคุณเป็นใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ที่รัก หนูอยู่ทางนี้
เอ้าที่รัก ออกมาทำไมเนี่ย
ที่รักคะก็เมื่อกี้มีคนบ้าที่ไหนไม่รู้ว่ามายืนอยู่หน้าห้องแต่งตัวน่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ
คนบ้าเหรอ เอ้า ไอ้บอส
เอาไอ้กัน
มึงมาซื้อชุดแต่งงานร้านนี้เหมือนกันเหรอวะ
กูมาเช่าชุดว่ะ
เดี๋ยวนะ แต่งงานทั้งทีมึงจะเช่าชุด มึงบ้าปะเนี่ย แล้วมึงจะเช่าทั้งทีเนี่ยทำไมไม่เช่าดีกว่านี้หน่อยวะ ไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
ใช่ งานแต่งงานสำหรับผู้หญิงเนี่ย มันสำคัญมากนะ แล้วมันก็เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิต เธอไม่ควรพลาดนะจ๊ะ
เกี๊ยวกุ้งที่หนูชอบค่ะ
เอ้าไอ้บอส
อ่ะ
นี่มึงพาแฟนมึงมากินอาหารข้างทางอีกแล้วเหรอวะ ทำไมมึงไม่พาไปกินสเต็กไปกินอาหารทะเลอะไรแบบนี้บ้างวะทำไมมึงขี้เหนียวขนาดเนี้ย
ถึงจะไปกินของพวกนั้นเนี่ย แต่ถ้าหนูไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพี่แบบนี้เนี่ย หนูก็ไม่ได้อยากกินหรอกนะคะ
ว่าแต่มึงเถอะ ประหยัดตังค์บ้างก็ดีนะเผื่อมีฉุกเฉินอะไรได้ใช้อ่ะ
ประหยัดตังค์มึงพูดมาได้ยังไงวะไอ้บอสที่กูทำเนี่ยเขาเรียกว่าไปหา connection เว้ย แล้วมึงเข้าใจคำว่า connection ไหม connection เนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญทำให้กูตั้งตัวในเมืองใหญ่ได้ คนภูทรอย่างมึงไม่รู้หรอก ไปดีกว่าที่รักเหม็นกลิ่น street food อะ
นั่นสิคะ
อืม โอเค
คุณผู้ชายครับ บัตรใบนี้เนี่ยเต็มวงเงินแล้วนะครับ
อันนี้เต็มเหรอไม่เป็นไร พี่มีใบนี้ ใช้ใบนี้แทน ได้ครับ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ที่รักอยากได้อะไรเนี่ยที่รักหยิบได้เลยนะ
วงนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ด้วยได้ไหมคะ
กูชาร์จรถจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไอ้กัน เป็นไงเพื่อน
ไอ้กันนี่มึงรู้จักคนภูทรอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
มึงบ้าปะเนี่ยมึงดูหน้ากูด้วยกูจะไปรู้จักคนหน้าภูทรแบบนี้ได้ไงวะ ไปดีกว่ามึงเสียเวลา กูจะไปรู้จักไอ้คนกระจอกกระจอกแบบนี้ได้ไงวะมึงก็คิดบ้างดิ สวยดีนะ
คุณลูกค้าคะ พอใจกับชุดนี้ไหมคะ
พอใจครับ ผมเอาชุดนี้แหละ รูดบัตรนะครับ สวยอะเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ
เหมาะกับคุณมากเลย
ขอโทษทีนะคะคุณลูกค้า พอดีว่าบัตรโดนระงับอะค่ะ
อะไรนะ ถูกระงับมึงบ้าปะเนี่ยเครื่องมึงอะเสียแล้ว มึงรอกูแป๊บนึง ฮัลโหลครับ ทำไมบัตรเครดิตผมใช้ไม่ได้ครับมันระงับอะไร
หนี้บัตรเครดิตของคุณเกินกำหนดชำระแล้ว 3 เดือน จำนวนเงินค้างทั้งหมด 100,000 บาท ตอนนี้บัตรถูกระงับแล้ว หากการชำระหนี้ไม่ดีขึ้น ทางเราจะดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของธนาคารนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไอ้แมน กูยืมเงินก่อนได้ป่าวะ
ยืมเงินบ้าอะไรไว้กันกูไม่มี มึงรวยก็จ่ายไปดิ
ไอ้แมน
นี่ คุณ เป็นหนี้เยอะขนาดเนี้ยยังจะมาทำเป็นซื้อชุดแต่งงานให้ฉันอีกเหรอ
นี่แอน
อ๋อ อยากที่จะแต่งงานกับฉัน เพื่อหวังให้ฉันมาช่วยใช้หนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แอนเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นแอนแอน
ให้โอ๊ยไม่บัง เราเลิกกันเถอะ โอ๊ย
แอน ไอ้บอส มึงช่วยกูหน่อยได้ไหมวะ ตอนนี้มีแค่มึงที่ช่วยกูได้นะเว้ย มึงมีเงินเก็บเยอะไม่ใช่เหรอ
เองแถมมีอีกตั้งหลายอย่างที่ยังต้องใช้เงินน่ะ อีกอย่างนะ ค่าส่วนต่างของชุดแต่งงานน่ะเอาไปซื้อเครื่องอบผ้าเข้าบ้านใหม่ดีกว่าอีก
อืมรอแป๊บนึง นี่ เอามือมานี่เลย ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ แต่วันนี้หนูสวยที่สุด พี่ก็ไม่อยากทำให้หนูเสียใจไง มีความสุขมากนะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>